อ่ะโอเคครับทุกท่านครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับไปฟังเพลงนี้ก่อนครับ อ่ะก็ คิดได้ไงนะ <laughs> นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของผมด้วยเหมือนครับหลังจากที่ แม็กเอเชียทีเอสของเราเปิดกลับมาเหมือนเดิมนะจ๊ะเออก็ปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ไปนะครับ เรามา โซโล่เดียวๆกันที่ตลาดน้ำกันเลยดีกว่านะครับทุกท่านครับเพราะว่าตลาดน้ำทำผมกระฉูดมาแล้วเหมือนครับแต่เมื่อคืนโอ้โหเด็กโดนเด็กเรียบเหมือนกันนะครับ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับคลิปโดนเด็กผมนะเพื่อนนะก็ไปดูได้นะครับนะไปดูย้อนหลังนะครับ เออเดี๋ยวไปดูในกลุ่มกันนิดนึงครับเพราะว่าในกลุ่มนี้บางคนอยากรู้ว่ากลุ่มมันเป็นยังไงนะครับก็กลุ่มก็จะประมาณนี้เพื่อนครับ นะดูสมาชิกในกลุ่มนะครับไปเร็วมากเพื่อนครับตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ท่านเลยนะครับเออใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็สามารถดูได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ เออไป ไปตลาดน้ำกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาของเรานะเพื่อนนะ ทุนหนึ่งพัน แม่ง เบ็ดหยาบๆไปเลยดีกว่านะเพื่อนนะ <laughs> สำหรับตลาดน้ำนะครับครั้งที่แล้วเราก็ ต้องบอกแตก อลังการล้านแปดนะครับโอ้โหแตกโหดแตกใส่หน้าแตกหมูใส่ปากใส่ใส่ทุกอย่างเลยเพื่อนครับ <laughs> เออเฮียเบ็ดสองบาทมาดีอุ้ยเตะแตกเต็มหน้ากระดานอีกแล้ว นะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยเพื่อนครับ เออติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวจะมาประกาศในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับรางวัลใครเป็นผู้โชคดีกันบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบ็ดร้อยแม่งเลยครับ โหดนะบอกเลยนะเบ็ดร้อยอ่ะ อ่า วายมาเพื่อนอุ้ย scatter มาสามตัวแล้ว มึงก็จะเข้าเข้า free spin bet ร้อยเลยเข้าเลยเข้าเลยเคี้ยโอ้โหไม่เข้าอ่ะ <laughs> ให้กูลุ้นยาวๆแล้วแบบนี้ต้องใช้วิธีการสลับ bet นะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลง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 ขึ้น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 ลงลงนะครับ <laughs> อ่ะ เฮ้ยดูดิกด ไม่กี่ทีได้มาสี่ร้อยแล้วอ่ะ เออคือต้องใจหมาแค่ไหนเพื่อนครับคิดดูเลยทุนหนึ่งพันกดหนึ่งร้อยอะ ลดก่อน ไปสองบาท นะครับเดี๋ยวเราค่อยกระโดดขึ้นไปนะครับ ค่อยขยับนี่ แบบนี้ ไปห้าสิบ ปั๊บ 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 คำนวณน่ะคำนวณทีเดียว โอ้ยเอ้ยไม่มีเลยไปเพิ่มเลย เจ็ด ร้อยหกร้อยแล้วเออ สบายสีหนวดยาวนะครับสอเสือดาวขนองอหยิบใส่ผ้าเราจะรับปั๊บยองงานน้องลูกตาโต เออ นี่ต้องใช้มนใช้คาถา มาอีกทีหนึ่ง ลูสเกเตอร์หนึ่งตัวเพื่อนเข้าฟรีเบ็ดร้อยไปเลย อ่า เจโด เข้าแล้วสัตว์เอ้ยเบ็ดร้อยกู สิบสองหมุน เฮียแต่โหดแต่โหดแต่โหดไปเลยนี่ครับเว็บมันปิดปรับปรุงไปนะครับเราเราต้องรีบกลับมาจัดทันทีเพื่อนครับเวลามันเปิดขึ้นมานะครับ เอาดิ เปิดใหม่อะไรก็แตก เชื่อกู เฮ้ย โอ้ยเฮีย เพิ่งมีคำนวณเลข เบ็ดร้อยนะเว้ยไอ โอ้โห มาตัวนี้แต่กดมันลูกเจไอ้เชี่ยโอ้โหได้ลูกเจอย่างเดียว อือหือ โอ้ยเยี่ยมากเลยเบ็ดร้อยกูได้สี่ร้อยห้าสิบ ลุ้นเกือบตาย โอเคกลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมครับโอ้โหอุตส่าห์ได้เบ็ดร้อยโคตรเสียดายว่ะ พ่อเอ้ย แบบนี้ โอ้ยเข้าฟรีง่ายนะ เหลือเชื่อเข้าฟรีเออมาต่อเออเออ เออ เออ โอ้ยแบบนี้ว่าวแน่ เข้าซ้ำเข้าซ้อน เข้าไปเลยแล้ว สัตว์เอ้ย โอ้โห มึงนาช่วยแตกให้กูก่อนโอ้โหคำนวณเลขไม่มีอีกแล้ว หมามะนาวต่างดุสมนุษย์ต่างดาวเพื่อนตรงนี้ลูกสิบมาก่อนเลยลูกสิบผักมาด้วยหนึ่งพันแปดสิบ ยังไงเพื่อนตรงนี้โอ้โหเต็มกระดานอีกแล้วหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเป็นครับแบบนี้แตกโหดแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านมันเป็นครับ เออ โอ้ <laughs> กูบอกแล้ว เปิดใหม่ยังไงก็แตกเพื่อนๆครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทเลยมึง เออ เอาดิโอ้ยเชี่ยสมบูรณ์สีขาดตัวเดียว มาดิเหลือเจ็ดหมุน เจ็ดหมุนเพื่อนอย่าว่ายาวเพื่อนอย่าว่ายาวอย่าว่ายาวเพื่อนแบบนี้ไม่เอาเพื่อน มา คิว ขอคิวก่อนขอคิวก่อนมันจะมีวายออกมานะครับอ่ะยังไม่ได้อีกสมบูรณ์สีต่อ ปั๊บเข้าไป คิวคิวแคทเฮ้ยเอ้ยไม่ออก ได้อีก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทกับอีกห้าหมุนครับ เข้าไหม แตกหมื่นได้นะแบบนี้โอกาสแตกหมื่นนะครับขอมีกำเนิดสักครั้งหนึ่งเพื่อน โอ้ยเลยสามหมุน เหลือสองหมุน อ่าอีกหนึ่งหมุนเพื่อน พ้องตาย เจ็บแม่ ได้มา หกพันสิบ บาทนะครับ โอเค เห็นไหม บอกแล้วนะครับ หลังจากที่ปิดปรับปรุงมาเพื่อน เปิดมายังไงมันก็แตกนะจ๊ะ เลือกเกมดีๆแล้วกันนะครับ ดูที่ลายคำนวณนะครับ ดูการจ่ายของมันหน่อยแล้วกันนะครับ ลองเบ็ดดูนะ เออ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ พอแค่นี้ก่อนเพื่อน เออ เบ็ดร้อยยังจ่ายน้อยอยู่เลยนะ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ขอให้เข้าแล้วก็มีกำไรนะครับ ได้แล้วก็ถอนนะเพื่อนนะ วันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆครับ สวัสดีจ้ะ <laughs> จุ๊บๆไวโคตร
สวัสดีครับสั่งได้นะครับ